สวัสดีครับ พี่น้อง ครูช่างครับ วันนี้ครูช่าง มาเผาถ่านนะครับ เวลา ค่ำคืนนะฮะ เหตุที่ต้องมาเผาถ่านตอนกลางคืนเนี่ย ก็เพราะว่า ตอนกลางวันเราก็ทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็เผาตอนเย็นๆ แล้วก็ ให้เตามันติด พอมันติดก็ทิ้งไว้นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของเตาจะทำงานเองนะครับ ก็เคยลงคลิปที่มันเป็นเกี่ยวกับ เตาเผาถ่านมา สักคลิปสองคลิปเห็นจะได้นะครับ นี่ก็จะมาดูในช่วงที่ เตาเนี่ยนะครับ เริ่มที่จะคายแก๊สนะครับ แต่นี้แต่นี้นี่ยังยังไม่เรียกว่าขายนะครับ นะครับ ยังไม่เรียกว่าขายอยู่ในระหว่างกำลังจะติดกำลังจะคายนะครับ ก็คือ ลองมาหลายสูตร และสูตรนี้นี่คือมาใช้ไอตัว นี่ครับ พัดลม อ่ะ พัดลมห้อยโข่งแบบนี้นะครับ แล้วก็อัดลมเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้คือพัดลมแรงเกินไปนะครับ นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ไปถอดมา พอดีโชคดีที่แบตเตอรี่เนี่ยเขา เขาเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าลูกขาวนี่ใช้ไม่ได้นะครับหมดไฟได้ลูกนั่นแทน นะครับ ไอ้หอย หอยเอ่อพัดลมก้นหอยเนี่ยนะครับ มันเป็น พัดลมแค่ สองจุดสี่ แอมป์ แต่แบตเตอรี่เราเนี่ยมัน ร้อยแอมป์นะครับ แต่ถ้าไฟ drop ไฟก็อย่างน้อยก็เป็นร้อยเลยครับ นะฮะ นี่ก็คือ จะติดกับไม่ติดนะครับ ไฟที่มันลุกเนี่ยนะครับ มันก็ลุกจากฟืนมากกว่านะครับ มันยังไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ สังเกตมันจะมีควันนิดนึง นะครับ มีควันนิดนึงทีนี้ แต่ถ้าเผื่อต้องการให้มันติดด้วยตัวมันเองเดี๋ยว ต้องรออีกสักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าฟืนเนี่ยไอ้ไฟเนี่ย ย้อนลงมานะฮะ อ่า ตอนทำเตาที่แรกนะครับ เวอร์ชันนี้คือสำหรับน้ำมันนะแต่ว่าก็ไม่ work นะครับ เดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปเนี่ย สูตรนี้น่าจะ work สุดแล้วครับ ใช้ลมช่วยนะครับ ใช้ลมช่วยประหยัดเชื้อเพลิงกว่านะครับ เชื้อเพลิง อ่ะ เดี๋ยวรอกันอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนที่ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ที่เห็นคอท่อเนี่ยครับ มันจะแดง แล้วเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีไอ้ควันขาวๆเนี่ยนะครับ คือควันที่มันแลบออกมาจากข้างในนะครับ ควันที่แลบมาจากข้างในเนี่ย พอจังหวะหนึ่งนะครับ มันสันดาปข้างนอกแล้วมันจะมันจะลุกนะครับ แต่ควันเนี่ยเราต้องการที่จะให้มันไปไหม้ข้างล่างนะครับ มันจะอัดไปหน้าหน้าเตาแล้วก็มันจะติดขึ้นมาแทนกับไอ้ตัวฟืนที่เรายัดข้างล่างนะครับ ก็กำลังศึกษากันอยู่นะครับ ว่าจะให้มันจบที่ตรงไหนดีนะครับ ถึงจะประหยัดฟืนประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ มากที่สุด แล้วก็ให้จุดเตามากเร็วมากที่สุด แต่ว่าจากที่ลองมานะครับ มันก็ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงแหละนะครับ นะครับ เนี่ยจะอยู่ในระหว่างจะติดกับไม่ติดนะครับ แก๊สมันลอยทะลุขึ้นไปนะครับ ว่าพัดลมแรงเกินไปนะครับ พัดลมแรงเกินไปแล้วมันมันพัดเอาแก๊สที่ที่กำลังจะติดนะครับเตลิดขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อสมมุติเนาะ สมมติว่าผมลองปิดเนี่ย เนี่ยนะครับ มันจะอยู่แบบยังยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเผื่อเราใส่ไฟใส่ลมเข้าไปเนี่ย ไฟก็จะแรงเกินนะครับ ลมแรงเกินแล้วมันมันพัดเตลิดขึ้นไปนะครับ ต้องอ่อยๆกว่านี้นิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวดูคลิปกันยาวๆไปเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็ถ่ายแล้ว อันนี้ก็ร่วมๆสองชั่วโมงเศษนะครับ ไปพักกินข้าว เตานี้ก็เริ่มจุดตั้งแต่ช่วง น่าจะสองทุ่มตรงพอดีนะครับ จุดสองทุ่มตรงพอดีแล้วก็ตอนนี้ก็ร่วมๆสี่ทุ่มนะครับ ก็สองชั่วโมง เฉลี่ยนะครับ ทุกสูตรเลยนะครับ ทุกสูตรเลย ผมว่าอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ กับการคายแก๊สของไม้นะฮะ การคายแก๊สเนี่ย แต่ทีนี้นะครับ มันจะคายแก๊สนะครับ ถ้าเผื่อเป็นฟืนเปียกเนี่ย มันจะคายแก๊สก่อน คายแก๊สก่อน ก็ในในลักษณะสองชั่วโมงเหมือนกัน แต่เปิดออกมานะครับ ถ่านมันจะไม่สุก ถ่านไม่สุก ก็ต้องมาเบิ้ลรอบสองนะครับ ก็จะมาอีกสองชั่วโมงนะครับ เปิดออกมาอีกนะครับ ถ้าเผื่อสุกก็สุกครับ ถ้าไม่สุกก็ เอ่อ ก็ต้องจุดใหม่ ก็ต้องใช้เวลาอีกสองชั่วโมงนะครับ ก็เห็นหลาย สำนักนะครับ หลายอาจารย์ที่เขาทำเนี่ยนะครับ ก็มีคนหลายคนนะครับ พูดออกมาคล้ายๆกันว่า มันเป็นเหมือนการอบนะครับ อบช่วงแรกนะครับ อบให้มันคายออกมา พอความร้อนมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเกินไปแล้วนะครับ มันก็จะ เหมือนว่ามันสันดาปออกมาไม่ได้อีกแล้วนะครับ มัน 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 มันก็จะเหมือนติด ติดไปนะครับ เราก็ชะล่าใจแล้วก็ไปนอนไปพักนะฮะ ตื่นเช้ามากะว่าจะได้ถ่านก็ ไม่ได้นะครับ ก็ยังเป็น เป็นไม้แข็งอยู่นะครับ เป็น เป็นไม้แต่ว่าไม้เนี่ย เริ่มจะผิวดำแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อไม้เนี่ยยังไม่เป็นถ่าน ก็ยังเป็นเนื้อไม้อยู่ ยังไม่สุกดี นะฮะ นี่ก็มาลองดู เอ นะครับ หลายอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้อง เป็นไปได้นะครับ อย่าไปเผาไม้หมาด นะฮะ ก็เห็นแล้วนะครับ ลองลองมานี่ก็ร่วมๆจะ สิบเตานะครับ อ่ะ สำหรับการ การเผาด้วย ด้วยถ่าน อ่า เผาถ่านด้วยเตา สองร้อยลิตรนะครับ ที่เป็นแบบ เตาไร้ ไร้ควันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ในช่วงที่จะ เนี่ย อุณหภูมิมันถึงนะครับ นะฮะ อยู่ในช่วงที่จะติดกับไม่ติดนะครับ แก๊สตัวเนี้ย นะครับ มันลอยขึ้นไปสูงเกินไปนะครับ ถ้าเผื่อลดลมลงได้อีกสักนิดนึงนะครับ ติดแน่ๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงลมไปอีกสักหน่อย ก็จะช่วย ช่วยให้ อ่า ติดเร็วขึ้น นะครับ อันนี้รู้ปัญหาก็คือว่า ลมแรงเกินไปนะครับ เริ่มมาแล้ว ก็ถือว่าอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับ เผาถ่านตอนคืน มันจะดีตรงที่ว่าอย่างที่หนึ่งก็คือคนไม่ร้อนมากนะครับ อย่างที่สองก็คือเราจะสังเกตเปลวไฟได้ชัดเจน นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ อันที่สามเนี่ยก็คือตอนคืนเราก็ไม่มีธุระอะไรมากมาย เราก็มาอยู่เฝ้าเตา นะครับ ถ้าเผื่อเก็บเตาไอ้เก็บไม้เข้าเตาได้สักประมาณ เสร็จสัก ห้าโมงนะครับ ถ้าเผื่อเลิกงานมาสัก สี่โมงเย็นนะครับ มาเก็บไม้เข้าเตาหนึ่งชั่วโมงได้จุด นะครับ อย่างไม่ได้ก็สักหกโมงนะ นะครับ หกโมงจุดเตา ก็จะไปจบอยู่ประมาณสักสองทุ่มนะครับ อ่า สองทุ่มนี้ก็คือไฟก็สม่ำเสมอ นะครับ แต่ว่าเตานี้ต้อง ต้องไปปรับปรุงนะครับ ต้องไปปรับปรุงอีก นะครับ เพราะว่ามัน มันไม่เหมาะกับการใช้ ใช้พัดลม เพราะว่าการเติม เติมฟืนมัน มันค่อนข้างที่จะ อ่ะ คิดว่าไม่ ไม่ค่อย work แล้วกันนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ ยังไม่สุด ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องไปปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของพัดลมนะครับ ที่แรงจนเกินไปนะครับ จริงๆว่าจะเอาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แอมป์ แต่ว่าแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ มันก็สะใจดีนะครับ แต่มันก็แรงเกินไป ต้องหาตัวหรี่มานะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ก็ถอดออกจากรถยนต์ที่เรียกว่ามันเสื่อมสภาพแล้วแล้วกันนะครับ ตอนกลางวันเราก็ใช้โซลาร์เซลล์เป็นตัวชาร์จนะครับ ตอนกลางคืนเราก็มาจุดเตานะครับ อ่ะ สิบนาทีผ่านไปตั้งแต่ถ่ายคลิปนะครับ คาดว่าเธอจะมาแล้วนะครับ เธอจะมาแล้ว แกเริ่มปล่อยตัวลงมาบ้างแล้วนะครับ ครับ สังเกตว่าไฟ ไฟตัวเปลวบนนะครับ เปลวล่างนี่ก็คือแรงของถ่าน แรงของถ่านผสมกันกับแก๊สอ่อนๆนะครับ ส่วนแก๊สข้างบนเนี่ยคือ คือแก๊สหนัก มัน มันจะพัดเลยขึ้นไปนะครับ อันนี้คือแก๊ส แก๊สที่เราต้องการจะเอามาจุดจริงๆนะครับ ไอ้แก๊สตัว ตัวบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะคลุมลงมาเรื่อยๆนะครับ คลุมลงมาจนถึง จนถึงปากปล่องนะครับ นั่นแหละครับ จนถึงว่าเรียกว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้พัดลมมันแรงด้วยนะครับ แต่ก่อนก็คือไม่ได้ใช้พัดลมนะครับ มันจะเปลือง มันจะเปลืองไม้มากนะครับ ก็คอยสุมเข้าไป สุมเข้าไปนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ การเผาไหม้ของฟืนอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันทำให้อุณหภูมิสูงไม่พอนะครับ เราก็เลยต้องสุมเข้าไปเรื่อยๆ สุมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเผื่อเรามีลมนะครับ ก็คือเพิ่มออกซิเจนเข้าไปนะครับ ไปสันดาปกันข้างใน มันทำให้อุณหภูมิที่ได้เนี่ยมันสูงมากนะครับ สูงตามที่พอที่จะทำให้ความร้อนนะครับ ความร้อนใน ในท่อนะครับ ไปรีด ไปรีดให้ไม้ที่อยู่ข้างในถังเนี่ยคายแก๊สออกมา แล้วก็บีบอัดลงมานะครับ ให้มัน ให้มันมาเผาไหม้ข้างล่างนะครับ อ่ะ ระวังครับติดไม่ติดนะครับ พัดลมก็ยังต้องหมุนต่อนะครับ เราลอง ปิดลมดูนะครับ นี่ครับ ดับนะครับ อ่ะ เปิดลมเข้าไป ต้องใช้ลมช่วยอยู่นะครับ ก็ต้องช่วยไปจนกว่า เปลวไฟข้างบนนะครับจะตกลงมาข้างล่างนู่นแหละนะครับ เปลวไฟข้างบนมาถึงปากปล่องนะครับ โอ้โหเลียเหล็กเลียเหล็กข้างบนนะ นะ คือตอนนี้ถ้าเผื่อ เอาไฟตัวนี้นะครับไปใช้งานเนี่ย อะไรได้บ้างนะครับแต่ว่ามันมันไม่สามารถที่จะเรียก ออกมาใช้ปุ๊บปั๊บได้นะครับ ถ้ามีการ แบบเหมือนเหมือนเปิดแก๊ส หุงต้มนะครับ มันจะดีมากเลยนะเก็บสะสมไว้ใช้ได้มันจะ น่าจะดีมาก นะครับ อ่ะนั่งเฝ้ากันต่อไปครับ ดูอีกสักหน่อย เวลาผ่านไปพอสมควรนะครับ พัดลมก็ปิดแล้วนะครับ แก๊สก็เริ่มคายออกมา แต่ว่าก็ยังไม่ ยังไม่พุ่งนะครับ มันยังพุบๆอยู่เนี่ย นี่มาดูข้างบน ไอ้ที่ เห็นเอากระป๋องมาใส่นะครับเจาะลูกกระตาเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่เท่ๆนะครับ คือมันเป็นการเพิ่มความยาวนะครับ การเพิ่มความยาวของท่อนะครับแล้วก็ไอ้รูที่เจาะเข้าไปนะครับมันจะ มันจะดูดให้ลมเข้าไปโฟนะครับนี่นะครับดูปลายไม้นะ ดูดให้ลมเข้าไปโฟแล้วก็ดึงนะครับ ดึงให้ความร้อน พุ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะรีดเอาอากาศเย็น ข้างล่างเข้าไปมิกขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็เรียกว่ามันมันติดแล้วนะครับ หลังจากที่ปั๊มกันมาพอสมควร นี้ก็จะดูกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ดูกันอีกสักพักหนึ่งว่า ติดร้อยไหมนะครับ ถ้าพึบๆอย่างเงี้ยเนี่ยอาการ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ อาจจะมีการดับก็ได้นะฮะ นี่ก็แสดงว่าการโฟของอากาศเนี่ยมัน นะครับมันเข้าเข้าไปไม่ตลอดนะครับ อยู่ที่ประมาณว่า จะกลับคืนหรือจะจะไปข้างบนนะครับ นะครับ แก๊สไม่คายนะครับ ไอ้ที่จุด ออกมาได้นี่น่าจะเป็นแก๊สที่ออกจากข้าง ข้างปล่องเห็นไหม แก๊สออกจากข้างข้างปากปล่องนะครับมันจุดติด นั้นก็แสดงว่ามันมันใช่แก๊สที่ที่ไปไปเผาตูดข้างล่างนะครับ โอกาสที่มันมันจะดับเนี่ยมันมันก็จะมีนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือว่าเตาเรา มันรั่วข้างบน นะครับ แก๊สมันรั่วข้างบนแล้ว มันไม่ลงไปข้างล่าง พอไม่ลงไปข้างล่างก็มันเผาตรงครับ ทีนี้เผาตรงแล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือมันก็จะไม่ไป มันก็จะไม่ไปไหม้ข้างล่าง นะครับ มันจะไม่ไหม้ข้างล่างแล้วมันก็จะ ถ่านไม่สุก นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอา ไฟไปจุด นะครับไปล่อข้างล่าง นิดนึง อ้าวติดเลยลูกพี่ติดเลย นี่ดับไปแล้ว นี่นะครับนี่ นี่ นี่ แก๊สไม่ลงล่างนะครับ ปากรั่ว อันนี้ก็คือการซีลข้างบน นะครับไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีเราก็ว่าเราซีลดีนะครับแต่ว่า เราใช้ ดิน นะครับดินโคลนหรือว่าดินเหนียวดินดิน ผสมน้ำให้มันเกิดเหนียวเหนียวเหมือนปูนแล้วก็ไปทา พอตอนทาเนี่ยมันก็แน่นอยู่นะครับ แต่พอมันเจอความร้อนมันก็จะกล้ามมันจะแตกร้าวนะครับ เลยทำให้มันเกิดเป็นรอยรั่ว นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาดินทรายถมอีกรอบหนึ่ง เอาดินทรายถมไปรอบหนึ่งก็เลย แน่นขึ้นมานะครับ อันนี้มันขึ้นอ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเผื่อแก๊สมันอัดข้างล่างมันจะ พุ่ง กว่านี้นะครับ อ่ะ เปลวเขาจะเปลี่ยนนะครับเปลวเขาจะเปลี่ยนเป็นสี สีส้มพุ่งเลยนะครับแต่นี้เป็นการสันดาปตรงนะครับไม่ใช่ มาจากแรงดันของแก๊สที่เผาข้างล่างนะครับ แต่ก็ยังอยู่ ในขั้นที่เรียกว่าเผาอยู่นะครับ แต่ก็ยังพึบพึบพึบนะครับ สังเกตอาการกันไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัว ครอบเข้าไป นี่นะครับ อ่ะ อ่ะ เทๆไปอ่ะนี่นะครับเริ่มพุ่งแบบ จริงๆแล้วนะครับอ่ะสันดาบมา เรียกว่าโอเคละ นะครับอ่ะต่อไปก็มีแต่จะ ลุกไปเรื่อยๆนะครับ ไฟก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมันจะมันจะเป็นไฟสีส้ม โอเค น่าจะติดร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่คายแก๊สนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปเลยแหละนะครับบอกได้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปแน่ๆ อ่า คงไม่คงไม่นั่งเฝ้านะครับ อ่าแต่ก็จะ ไปงีบนะครับแต่ว่าก็ อยู่นาอยู่แล้วนะครับก็มานอนนานอน คอกวัวนะครับช่วงวันหยุด ก็อยู่ใกล้ๆเตานะครับแถวๆนี้แหละนะครับก็จะได้ยินเสียงเพราะว่า ก็จะตื่นตื่นบ้างนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตื่นแวะดู เพราะว่าเสียงค่อนข้างที่จะ ดังพอสมควร เพราะว่ามันมันเงียบนะครับมันก็จะได้ยินเสียงเปลวไฟ นะครับ โอเค ถือว่าติดอยู่นะครับ แต่เสียงมันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไม่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นะครับ ไปดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า จะไปลองทำเองนะครับปัญหาก็จะอยู่ในคลิปนี้แหละครับ แต่ก็ต้อง ได้จากการทดลองนะครับ เพราะว่าครูช่างก็ยังไม่ยังไม่บรรลุ ศาสตร์นี้นะครับวิธี ที่จะเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็น จุดจบจุดสำเร็จเนี่ยยังยังหาไม่ได้ นะครับยังยังไม่ถึงที่สุด อ่ะโอเคนะครับ คาดว่าจะเป็น ประโยชน์หรือว่าข้อมูลดีๆสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ